ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่น Forsaken เลยครับ เพราะเนื่องจากว่าผมติดธุระอย่างอื่นแล้วก็ติดเล่นเกมอื่นครับ โดยเฉพาะ Terraria อันนี้กูติดหนักมากครับ มันเลยทำให้ผมไม่ได้รู้ว่า Forsaken เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ ตอนที่มันมีอัปเดตขึ้นมาเนี่ย ผมก็ไม่ได้สนใจมากครับ เพราะว่าอัปเดตมันก็แค่เอออีเวนต์คริสต์มาสนะมันก็ไม่มีอะไรหรอก ผมก็ปล่อยๆมันไปครับ จนกระทั่งโกซุปมันทักผมมาครับว่า Forsaken เนี่ยผู้เล่นมันตก ตอนแรกผมก็แบบเฮ้ยเหี้ยจริงเหรอวะ ผมก็ลองไปเช็คดูครับ ไอ้เหี้ยหรือมึงตกได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ คือผมจำได้ครับว่า average ผู้เล่นของ Forsaken เนี่ยครับจะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนถึง สองแสนครับ ต่ำสุดที่ผมเคยเห็นเนี่ยคือ แปดหมื่น แต่ไอ้เหี้ยนี่ครับมึงล่อไปถึง สี่หมื่น ครับ คือมันเกิดเชี่ยอะไรขึ้นวะ ผมก็ได้ลองไปหาข้อมูลดูเล็กๆน้อยๆครับ จนกระทั่งผมพบเหตุผลว่าทำไมใครหลายคนครับต่างเลิกเล่น Forsaken ครับ ซึ่งในวันนี้ครับผมจะไม่ได้ยกเหตุผลว่าทำไมทุกคนเลิกเล่น Forsaken อย่างเดียวครับ เพราะเนื่องจากที่ว่าผมมีความสงสัยในตัว Forsaken มานานแล้วครับว่าทำไมเกมนี้ถึงมีคนเกลียดเยอะแบบเยอะมากๆครับ ผมเลยอยากรู้ว่าทำไมคนถึงเกลียดเกมนี้ครับ แล้วก็ทำไมใครหลายคนเนี่ยถึงเลิกเล่นเกมนี้ครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมจะพยายามหาคำตอบของสองคำถามนี้ให้ได้ครับ ผมจะเริ่มจากเหตุผลที่คนเกลียด Forsaken ก่อนครับ คือผมจะแบ่ง part ออกเป็นสาม part ครับว่าทำไมใครหลายคนเนี่ยถึงไม่ค่อยชอบเกม Forsaken เท่าไหร่ครับ เริ่มจาก part แรกครับ Community เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใครหลายๆคนครับมักจะหยิบมาโจมตี Forsaken บ่อยมากๆครับว่าแบบเฮ้ยเกมแม่งแบบแย่ Community อย่างนั้นอย่างนี้ครับ คือบางคนเนี่ยครับแม่งไม่เคยเล่นเกม Forsaken ด้วยซ้ำครับ มันเกลียดเกมนี้ไปแล้วครับเพราะว่ามันเกลียด Community ครับ คือคืออันนี้กูไม่เข้าใจเหมือนกันนะแบบ คือมึงเกลียดเกมเพราะเพราะ community มันไม่ได้ผิดที่เกมเว้ยมันผิดที่ community มันเลยได้ผมสงสัยมากๆครับว่า community Forsaken มันแย่ขนาดนั้นเลยจริงๆผมก็ไม่ได้สงสัยหรอกเพราะว่าแบบกูก็โดนมากับตัวแล้วแต่แบบผมก็สงสัยว่าแบบเฮ้ยกับคนอื่นมันแย่ด้วยเหรอผมก็เลยลองไปนั่งดูครับโอเคมันแย่จริงแหละแต่นั่นยังไม่แย่ที่สุดครับเพราะว่าผมได้ลอง search คำว่า Forsaken ย้ำว่า search ผม search ไปแค่ Forsaken กูเปิด TikTok มากูเจอเหี้ยอะไรเนี่ยโอเคท่านผู้ชมผม search ไปว่า Forsaken เว้ยและนี่คือสิ่งที่ผมเจอ What the oh what อะไรวะเนี่ยเฮ้ยหากคุณคิดว่านี่คือผมจัดฉากมันไม่มีจริงคือคือผมก็ไม่อยากให้คุณไป search เองเว้ยแต่ผมเจอจริงๆแล้วผมก็ search แค่นี้จริงๆครับมันก็เจอแบบโอ้ และที่หนักที่สุดครับก็คือคลิปนี้เอ่อมันเป็นคลิปที่มาเฟียโซเนี่ยก็มึงดูเองกันมาทำอะไรเอ่อเพนตีพิเซตอายุเท่าไหร่วะอายุสิบเอ็ด
What the hell?
เฮ้ยนี่มึงทำอะไรกับเด็กอะเฮ้ยเออผมไม่รู้ว่าเธอสิบเอ็ดคนคือนั่นแหละครับที่ทำไมใครหลายคนเนี่ยถึงไม่ค่อยชอบ Forsaken ครับเขาไม่ได้ไม่ชอบที่ตัวเกมครับเขาไม่ชอบที่ community ที่มักจะทำอะไรแปลกๆครับซึ่งมันอาจจะไม่ได้เอาจริงคือมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเกมเลยนะแต่เอาง่ายครับมันทำให้เกมเนี่ยภาพลักษณ์เสียครับคือคุณนึกภาพสิครับว่าคุณเห็นคลิปเออมึงเห็นแบบเนี้ยอะแล้วมึงเห็นแบบสมมติมึงเห็น Petty Princess กับมาเฟียโซในเกมเนี่ยคือถ้าคุณไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนแล้วคุณมึงเห็นภาพเนี่ยมึงก็คงมองไอ้สองตัวนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปใช่ไหมการจิ้นตัวละครครับเอาจริงๆผมว่ามันก็ไม่ได้ผิดหรอกครับเพราะว่ามันก็มีในทุก community ทุกเกมอยู่แล้วครับว่าจะมีผู้เล่นเนี่ยมักจะจิ้นตัวละครนั้นตัวละครนี้ครับคือมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับและมันก็ไม่ได้ผิดอะไรครับตราบใดที่มันอยู่ในขอบเขตของมันครับ
ในบางคลิปครับมันอาจจะดู
ดูคิ้นแหละครับคือกูเข้าใจแต่แบบมันก็ไม่ได้ผิดอะไรครับเขาก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร แต่ถ้ามึงจะทำแบบนี้ครับ อันนี้กูไม่เห็นด้วย เรื่องที่สอง นิสัยของผู้เล่นบางส่วน ย้ำว่าบางส่วน เรื่องนี้ครับคือจริงๆคือคุณจะเอาไปรวมกับ community เลยก็ได้นะ แต่สำหรับผมเนี่ยผมว่ามันควรจะแยกกันมากกว่าครับ ด้วยความที่ว่า Forsaken เนี่ยครับเป็นเกมที่เด็กเล่นเยอะมากครับ มันเลยทำให้จะมีผู้เล่นบางคนเนี่ยครับที่ทำพฤติกรรมที่ไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ครับ ซึ่งก็สำหรับผมนะย้ำว่าสำหรับผมคือผมเจอมาหนักกว่านี้ครับ เพราะว่าผมเล่น Blox Fruits มาก่อนแล้วเอ้ยและสังคมใน Blox Fruits ครับพูดตรงๆครับแม่งเชี่ยกว่า Forsaken เยอะครับคือไอ้ easy อะไรใน Forsaken เนี่ยครับคือมึงกากมากครับเมื่อไปเทียบกับ Blox Fruits แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันครับว่าสังคมใน Forsaken เนี่ยมันก็ค่อนข้างแย่ประมาณหนึ่งเหมือนกันครับแล้วก็อีกเรื่องนึงครับที่อันนี้คุณอาจจะมองเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ได้นะแต่สำหรับผมเนี่ยผมว่ามันก็แอบเป็นปัญหาส่วนหนึ่งเหมือนกันครับนั่นก็คือการบูลลี่ผู้เล่นใหม่ ทุกครั้งที่ผมเห็น killer ครับเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยอันนี้ผมจะพูดในใจเลยครับว่ามึงโดนแน่ๆครับเพราะว่าแบบมันจะมี survivor หลายคนครับไปรุมแกล้ง killer ใหม่ครับทั้งไป stun เขาไป loop เขาหรือไปกวนส้นตีนเขาประมาณนั้นนะครับซึ่งผมว่าอันนี้แหละครับมันทำให้ผู้เล่นใหม่คนนั้นเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกไม่พอใจได้ครับแบบคือคุณนึกภาพนะคุณเข้ามาเล่นเกมนี้ครั้งแรกครับคุณโดนแบบมีคนมา stun คุณแล้วแบบมากดเต้นใส่หรือไม่ก็แบบมากวนส้นตีนมึงอะแล้วพอมึงแพ้ครับมึงก็แบบมึงมึงแค้นอะมึงแค้นอะเข้าใจปะคือเรื่องนี้เนี่ยมันก็โทษใครไม่ได้หรอกครับเพราะว่าแบบเออเกมมันออกแบบมาแบบนั้นครับแบบออกแบบมาให้ Survivor เนี่ยครับจะมี skill ที่สามารถต่อสู้กับ killer ได้ครับซึ่ง killer เนี่ยครับจำเป็นต้องเล่นเป็นมากๆถึงจะสามารถต่อสู้กับ Survivor เหล่านั้นได้ครับซึ่งแน่นอนครับว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยเขาก็ไม่รู้หรอกครับว่าต้องสู้ยังไงแล้วพอเขาแพ้แบบแพ้มากๆเนี่ยครับแถมโดนรุมแกล้งเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ชอบเกมนี้ก็ได้ครับผมเห็นผู้เล่นหลายคนครับมาออกจะจะออกมาบ่นว่าเวลาเขาเข้ามาเล่นเกมนี้ครั้งแรกครับเขาจะโดนรุมแกล้งรุมบูลลี่ตลอดครับซึ่งก็มันก็เรื่องปกตินะครับที่ผมเห็นตลอดคือมันอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆครับแต่แบบมันก็แอบทำให้ผู้เล่นใหม่หลายคนเนี่ยไม่อยากเล่นเกมนี้ต่อไปก็ได้ครับ เรื่องที่สามครับดราม่าผมว่านี่น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ใครหลายคนครับปวดตับกับ Forsaken มากที่สุดแล้วครับคือมันเป็นเรื่องปกติเลยครับที่คุณสร้างเกมเกมนี้ขึ้นมาเนี่ยแล้วมันมันต้องโดนดราม่าบ้างครับมันเป็นเรื่องปกติแต่กับ Forsaken ครับนี่เป็นเกมที่เกิดดราม่าบ่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาใน Roblox แล้วครับคือแบบไอ้นู่นก็ดราม่าไอ้นี่ก็ดราม่าคือมึงดราม่าแบบดราม่าจนกูท้อแล้วครับซึ่งผมจะไม่ยกดราม่าทั้งหมดของ Forsaken มาพูดครับเพราะว่าแบบถ้าผมยกมาพูดทั้งหมดย้ำว่าทั้งหมดเนี่ยคือคลิปนี้มันถึงหนึ่งชั่วโมงแน่ๆครับเพราะฉะนั้นผมขอพูดถึงดราม่าหลักๆที่ทำให้ใครหลายคนครับท้อกับเกมนี้ครับนั่นก็คือดราม่าอดีตเจ้าของเกมอย่าง So Devil Love ผมเชื่อว่าครับใครหลายคนที่แค่ได้ยินชื่อนี้ครับทุกคนก็น่าจะเบิร์นหน้าหนีนะครับ คือผมรู้ครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันผ่านมานานมากๆแล้วครับแต่เพราะเรื่องนี้แหละครับที่ทำให้ content creator ของ Forsaken หลายคนเนี่ยครับเลิกทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมนี้ครับคือผมว่าผู้เล่น Forsaken หลายคนเนี่ยครับก็น่าจะรู้แล้วครับว่ามันมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับ So Devil Love แต่ผมจะสรุปสั้นๆง่ายๆดังนี้แล้วกันคือ So Devil Love เนี่ยครับเขา
การที่ผู้ชายสักคนจะชอบผู้หญิงตัวเล็กเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับการข่มเหงเลย ผมชอบผู้หญิงตัวเล็กใช่ครับ แต่ผมไม่เคยรู้สึกว่าผมอยากไปข่มเหงเขานะ มันดูน่ารักอะครับ ผมเห็นผู้หญิงตัวเล็ก
นั่นแหละครับท่านผู้ชม แล้วก็ครับยังมีเรื่องแย่ๆอื่นๆที่ So Devil Love ทำมากมายครับ ทั้งการข่มขู่และอีกหลายๆเรื่องครับ ซึ่งด้วยความที่ว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ครับ มันเลยทำให้โซเดเวลเลยครับเด้งออกจากตำแหน่งเจ้าของเกมครับ แล้วก็เอาคนอื่นมาแทน แต่โซเดเวลเลิฟเนี่ยครับแม่งเหลี่ยมโหดครับ มันแอบไปขายเกมให้กับใครก็ไม่รู้ครับ แต่ก็ยังดีครับที่ dev ของ Forsaken เนี่ยสามารถเอาเกมกลับมาได้ครับ และในตอนนั้นครับ dev ของเกม Forsaken เนี่ยก็ย้ำนักย้ำหนาครับว่าโซเดเวลเลิฟเนี่ยจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Forsaken เลยครับ ซึ่งเรื่องมันก็เหมือนจะผ่านไปด้วยดีครับ แต่อีกในหลายเดือนต่อมาครับ ได้มีคนออกมาแฉว่าโซเดเวลเลิฟเนี่ยครับยังอยู่ในเกมครับ แถมแดกเปอร์เซ็นต์ตังค์เยอะสุดในเกมด้วยครับ ซึ่งหลังจากที่ใครหลายๆคนรู้เรื่องนี้ครับ ทุกคนก็ต่างรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ถึงขั้นที่ว่ายูทูบเบอร์ Forsaken หลายคนเนี่ยครับเลิกทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมนี้ไปเลยครับ ซึ่งเหตุการณ์หลังจากนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้น อันนี้ผมก็ไม่ได้ตามข่าวเหมือนกันครับ เพราะว่าแบบเออผมได้ยินแค่นั้นผมก็ไม่อยากจะยุ่งอะไรกับไอ้ดราม่านี้แล้ว แต่คือหากใครรู้ครับว่าหลังจากที่เขาออกมาแฉอย่างเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้นก็ก็คอมเมนต์ข้างล่างได้ครับ เพราะผมก็ไม่ได้ตามจริงนะผม อันนี้ผมไม่รู้จริง ซึ่งนี่ครับเป็นเพียงแค่หนึ่งในหลายดราม่าของ Forsaken ครับ Forsaken ยังมีดราม่าอีกมหาศาลครับที่แบบคือจนจนผมสามารถทำคลิปแยกได้ครับเฮ้ยใครอยากดูไหมแบบดราม่า Forsaken ทั้งหมดเนี่ยผมจะเอามารวมกันเลยถ้าถ้าใครอยากดูก็คอมเมนต์ข้างล่างได้ครับ และด้วยดราม่าจำนวนมหาศาลแบบนี้ครับมันเลยทำให้ผู้เล่นหลายคนเนี่ยครับปงกับเกมนี้มากครับ คือมันถึงขั้นมีหลายคนแบบไม่สนใจแล้วแบบอุ้มเกิดดราม่าเออช่างแม่งอะกูไม่สนแล้วมันมันมีผู้เล่นแบบนั้นจริงๆนะว่าแบบเออเฮ้ยเพื่อนมันมีดราม่าที่เกิดขึ้นมึงมึงคิดไงกูไม่สนแล้วไอ้เหี้ยแบบกูกูท้อแล้วอะประมาณนั้นนะความคิดเห็นของผมต่อ Forsaken เรื่องนี้ผมสามารถพูดได้ยาวมากครับแล้วก็เป็นหัวข้อเดียวที่ผมไม่ได้เขียนสคริปต์ไว้ครับเพราะแบบมันมีอยู่ในหัวผมมานานหลายเดือนแล้วครับผมแค่ไม่เคยพูดมันออกมาแต่ในวันนี้ครับผมจะพูดมันออกมาว่าผมคิดเห็นยังไงกับเกมนี้บ้างครับสำหรับผมเนี่ยครับเกมนี้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยถ้าย้ำว่าแค่ในเกมนะระบบภายในเกมเนี่ยทำออกมาได้ดีมากครับแล้วก็ทำออกมาได้สนุกแล้วแบบทำให้ผมติดได้ครับมันจะมีช่วงหนึ่งครับที่ผมติด Forsaken มากๆครับแบบเล่นแบบคุณจำคลิปนั้นได้ไหมคลิปสอนเล่น killer อันนี้คือผมเล่นแบบผมเล่นสองสัปดาห์ติดไม่หยุดเลยนะแบบผมแทบไม่แตะออกไปแตะเกมอื่นเลยเล่นแต่ Forsaken ครับมันซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่ได้รู้สึกทรมานนะผมรู้สึกว่าเออมันก็ค่อนข้างสนุกด้วยซ้ำครับยกเว้นตอนเล่นคูคิดอันนี้แม่งทรมานมากเลยแล้วก็ผมก็เริ่มผ่านอะไรเกี่ยวกับ Forsaken มาหลายอย่างมากครับทั้งเหตุการณ์ที่ผมโดนดราม่าครับแล้วก็อะไรอย่างเกี่ยวกับ Forsaken ครับแต่สุดท้ายเป็นไงก็ตามครับถ้าเป็นตัวเกมหลักๆแบบไม่นับ community อะไรนี้นะผมก็ยังรู้สึกชอบในตัวเกมนี้อยู่ครับแต่สิ่งที่ทำให้ผมไม่ได้เล่นมันต่อครับก็ง่ายๆเลยครับผมเบื่อเบื่อมากๆครับผมเบื่อคอนเทนต์ใหม่ๆของ Forsaken ครับอย่างเช่นแบบพวก killer ใหม่หรือ skin ใหม่เนี่ยมันทำออกมาได้ไม่ค่อยดึงดูดผมเท่าไหร่ครับยกตัวอย่างเช่นตัว Not Fortitude นี่ครับตัวนี้เนี่ยตอนผมอัปเดตมามันก็เออ skin มันก็แอบดูว้าวนะแต่ผมลองไปเล่นครับมันก็ค่อนข้างน่าเบื่อครับแบบมันไม่ได้มีอะไรน่าสนใจสำหรับผมเลยนะแล้วก็อัปเดตใหม่ๆเนี่ยครับมันก็มีแต่ skin แล้วก็เพลงครับคือแบบมึงเป็นเหี้ยอะไรกับ skin กับเพลงอ่ะอันนี้ผมรู้ครับว่าเด็กหลายๆคนเนี่ยก็ชอบ skin กับเพลงครับทาง dev เนี่ยก็เลยแบบจะเน้นมุ่งเน้นไปทางนั้นครับแต่สำหรับผมเนี่ยครับคือถ้ามึงเอาเวลาทำ skin ครับไปทำ killer ตัวใหม่หรือไปทำคอนเทนต์ใหม่เนี่ยครับมึงแบบมึงได้ killer เยอะเลยครับไม่แน่ครับถ้า dev Forsaken เนี่ยเขาตัดเวลาทำ skin ทั้งหมดไปเนี่ยครับแล้วแบบเอาเวลามาทำ killer อย่างเดียวเนี่ยผมว่าตอนนี้ครับอาซูก็น่าจะมาแล้วครับแล้วก็อีกเรื่องนึงครับที่อันนี้ผมอยากจะบ่นมานานนะครับนั่นก็คือเรื่องความซ้ำซากของ skill killer ครับ คือคุณเห็น skill โนริ skill เกตและก็ skill นอตฟอริตูดไหมครับ มันเหมือนกับคูคิดเลยนี่หว่าแบบมันมันคือตอนแรกผมก็ไม่ได้สังเกตเว้ยแต่แบบพอผมลงมาเล่นอีกทีมันก็ skill คูคิดเลยนี่หว่าแค่มันเอามารีให้มันแบบเฮ้ยมึงเอาคูคิดกูมาตัดแปะเหรอวะผมหวังว่าครับอาซูที่กำลังจะมาเนี่ยมันจะ skill ไม่เหมือนคูคิดนะครับเพราะถ้ามันเหมือนคูคิดเนี่ยกูเครียดเลยแต่นั่นแหละครับเหตุผลที่ผมเลิกเล่น Forsaken ครับก็คือผมเบื่อกับอัปเดตในเกมนี้มากครับมันทำออกมาได้แบบไม่ดึงดูดเท่าไหร่ครับแล้วมันก็ไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นด้วยครับ killer ตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็ไม่ได้ดึงดูดผมให้กลับไปเล่นครับเพราะแบบมันก็ถอดแบบมาจากคูคิดอีกแล้วอะแล้วก็ skin หลาย skin ครับแบบคือมันก็สวยมันก็สวยนะแต่แบบผมก็ไม่ได้สนใจ skin ขนาดนั้นครับผมสนใจพวกคอนเทนต์ใหม่ๆมากกว่าครับและนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมและผู้เล่นหลายคนครับต่างเลิกเล่น Forsaken ครับเพราะว่าการอัปเดตของมันเนี่ยครับค่อนข้างน่าเบื่อครับมีแต่อะไรซ้ำซากมีแต่ skin killer ตัวใหม่แม่งก็คูคิดมันเลยทำให้ผู้เล่นหลายคนนี่ครับค่อนข้างที่จะเบื่อกับเกมนี้มากๆครับพวกเขาเลยเนี่ยก็เลยเลิกเล่นเกมนี้ไปครับและไปหาเกมใหม่ที่มีความหลากหลายมากกว่าครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยครับผมเชื่อว่าใครหลายคนนะครับก็น่าจะแบบคิดเห็นตรงกับผมอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการอัปเดตครับที่มันค่อนข้างที่จะน่าเบื่อครับซึ่งผมก็เห็นว่าใครหลายคนก็ยัง enjoy กับเกมได้อยู่แต่สำหรับผู้เล่นหลายคนครับที่ต้องการอะไรแปลกใหม่บ้างเนี่ยแบบไม่ได้จะอะไรเดิมๆยึดติดกับอะไรเดิมๆเนี่ยพวกผู้เล่นพวกนี้ก็ก็จะเลิกเล่นกันไปครับเพราะเนื่องจากว่าเขาอยากได้แบบอยากได้ killer ใหม่อยากได้ survivor ใหม่เงี้ยแต่สิ่งที่มันให้กูมาคืออะไรให้กูมาคือ skin เนี่ย <laughs> ประมาณนั้นนะครับก็เอาเป็นว่าครับหากใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อันนี้แล้วแต่ครับเพราะว่าอันนี้ผมแบบคลิปนี้ผมไม่ได้คิดอะไรมากครับผมแบบผมแค่อยากลงมาเฉยๆครับมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวผมส่วนหนึ่งนะครับที่แบบตอนที่ผมโดนดราม่า Forsaken รอบนั้นครับผมก็มีความคิดเกี่ยวกับเกมนี้เปลี่ยนไปเลยครับแต่ถึงแม้ผมจะเจอเรื่องแย่ๆกับ Forsaken มาเยอะครับแต่ก็เรื่องดีๆก็มีเหมือนกันครับผมได้เจอเพื่อนใหม่หลายและได้เป็นมิตรกับยูทูบเบอร์ Forsaken หลายคนครับอันว่าครับเกมนี้เนี่ยส่วนตัวผมก็อาจจะยังทำคอนเทนต์เกี่ยวกับมันอยู่นะครับถ้าเกิดผมว่างและผมมีเวลาทำเกี่ยวกับมันนะเพราะว่าคุณก็รู้ครับว่าผมเนี่ยทำคอนเทนต์แม่งทุกเกมครับแบบทำไปเรื่อยเลยครับแบบไม่ไม่ได้ยึดติดกับเกมใดเกมหนึ่งครับผมว่าผมทำไปเรื่อยเลยเอาเป็นว่าผมไปนะครับท่านผู้ชมคือผมเจอเรื่องแย่ๆนิดหน่อยครับคือแบบผมเจอเรื่องแบบกระทบจิตใจกูมากตอนนี้กูเศร้ามากครับแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อลงคลิปให้ท่านผู้ชมเนี่ยผมสามารถฝืนตัวเองในข้อนั้นได้ครับมั้งไอ้